กราบสวัสดีค่ะทุกคนค่ะกราบสวัสดีนะคะ กราบสวัสดีนะคะสลามัตอารีรายอค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเจอกันในวันนะคะขึ้นปีใหม่ของชาวมุสลิมของเราค่ะนะคะห้าสิบเก้าคนหกสิบหกคนกับสวัสดีค่ะ นะคะ ไม่มีใครอวดใครค่ะนะคะไม่มีใครอวดผัวไม่มีใครอวดใดทั้งสิ้นค่ะนะคะก็ขอ อย่างอื่นอย่างอื่นก็ขอนะคะขอให้ชาวมุสลิมของเรานะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นมุสลิมนะคะวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ของพวกท่านนะคะจากใจของน้องเฟิร์นก็นะคะมานะคะอวยพรให้นะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็นะคะขออยู่เย็นเป็นสุขค่ะนะคะ คิดถึงเจ้าลิงน้อยสวัสดีค่ะคิดถึงเช่นกันค่ะนะคะน้องอาร์มสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะเน็ตกลับมาปกติแล้วก็นะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดเดี๋ยวจะมาทักทายกันเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมนิดนึง นะคะเปิดแอร์เปิดพัดลมนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะ นะคะ หนึ่งร้อยแปด นะคะกูไม่ไม่เป็นคนคดโกงใครค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสือกพิมพ์มาค่ะกูชี้แจงไปหมดแล้วไม่ต้องเสือกพิมพ์นะไม่ต้องเสือกพิมพ์ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะ ไม่ต้องเสือกนะคะกูจะไม่พูดเรื่องเก่าๆอีกแล้วนะคะมานะคะมามีความสุขนะคะมาอยู่กับโลกความเป็นจริงค่ะนะคะวันนี้กูหยุดงานนะคะวันนี้กูหยุดงานกูไม่ได้ไปทำงานนะคะกูอยากเจอพวก เอฟ ซี ที่น่ารักที่ให้กำลังใจตลอดมาขอบคุณมากขอบคุณจากใจนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ อิสลามนะคะทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่บางนาราไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ฝั่งจะนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งควนโนรีนะคะ ที่ติดตามน้องเฟิร์นอยู่ก็ขอขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะนะคะ ที่นะคะ เข้ามาสัมผัส เข้ามาดูน้องเฟิร์น เข้ามาดูหญิงลี แล้วนะคะทำให้ทุกคนนะคะ ได้สนุก ได้เพลิดเพลินนะคะ ได้หายเครียดนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสามคนกับสวัสดีค่ะ นะคะ กูเป็นคนที่ว่านะ ถ้าไม่รู้ความจริง หรือถ้าว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ กูจะไม่พูดค่ะ นะคะ กูจะไม่พูดนะคะ แล้วก็หน้าไลฟ์สดกูนะคะ ไม่ต้องถามในสิ่งที่กูไม่รู้ค่ะ นะคะ วันนี้พูดนะคะ ไปกี่รอบแล้ว ก็หลายรอบ เป็นคนที่นะคะ คนเขามีมารยาท คนได้รับการศึกษา คนที่อยู่ใน เอ่อ อยู่ในศีลธรรม อยู่ในอะไรที่มันได้รับการอบรมบ่มชี้มาอย่างดีอะค่ะ นะ การให้เกียรติคนอื่นพูดนะคะ มันไม่แปลกค่ะ นะคะ มันไม่แปลกเลยนะ มันไม่แปลก แล้วก็มัน มัน มันดูเรียบร้อยนะ หัดเป็นคนที่พูดเพราะ หัดเป็นคนที่อยู่ในสิ่งที่ดีๆอะนะ มันก็จะบังเกิดผลดี สิ่งแวดล้อมมันก็เหมือนกัน ถ้าเราอยู่ในใกล้ชิดคนดีๆ เราก็ซึมซับสิ่งดีๆนะคะ อืม ไว้อะไรให้กับเน็ต อืม ไว้กับอะไรให้กับเน็ต ไม่ต้องไว้อะไรค่ะ นะคะ เน็ตของ ของ สาม บี บี มันเลิศอยู่แล้วนะคะ มันเลิศอยู่แล้วเน็ตบ้านของเขาอะค่ะ นะ ค่าทำผมค่าแต่งหน้าแต่งเองค่ะ นะคะ หาโรยน้อง รัตนาแก้วรักสวัสดีค่ะ มาดามเจี๊ยบ มาอวยพรอะไรตัวเองยังโดน มาดามเจี๊ยบ นะ เราห้ามไม่ได้หรอกนะคะ ใครอยากจะด่าด่าไปเลยค่ะนะคะ อยากจะด่าด่าไปเลยนะคะ แต่ฉันเชื่ออย่างหนึ่งว่ากรรมใดใครก่อมาดามเจี๊ยบ คนนั้นมันต้องรับกรรมของมันอยู่แล้วนะคะ การที่เรานะคะทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ดีมีสุขนะคะ ไม่ไปอะไรกับใคร ไม่ไปพาดพิงใคร ไม่ไปแซะใคร ไม่ไปด่าใคร ไม่ไปเกี้ยวกาดใครคือนะคะ นั่นแหละก็คือพระที่จะคุ้มครองเราไปตลอดค่ะ นะคะ มาดามเจี๊ยบ คนแก่ดูงานเอาไว้มึงค่ะ กูเด็กฝึกงานค่ะนะคะ เด็กฝึกงานค่ะ แล้วก็การทำหัตถการของกูก็นะคะ กูก็เรียนมานะคะ แล้วก็สถานที่ที่กูเรียนก็คือเป็น number one ค่ะ นะคะ number one ค่ะ บอกเลยโรงเรียนจะนะอินเตอร์เนี่ยนะคะ เป็นโรงเรียนที่ number one ค่ะนะคะ หลักการสอนนะคะ วิชาการ หัตถการนะคะ อันดับหนึ่งไม่แพ้ใครค่ะ นะคะ ไม่แพ้ใครแน่นอนจ้ะ นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะนะคะ ความที่เราใกล้ชิด นะคะ ความที่ว่าเออ คนที่มาสอนหรือว่าบุคลากรที่มาสอนอาจารย์ที่มาสอนเป็นหัวหน้าพยาบาลทั้งสิ้นนะคะ นั่นแหละเขาบอกแล้วว่าการที่อยู่ใกล้กับคนดี เราต้องซึมซับสิ่งดีๆเข้าไปแน่นอน แล้วก็ในส่วนตัวเราก็เป็นคนดีมาอยู่แล้ว อะไรที่สิ่งดีๆเราก็ซึมซับเข้าไปนะ ซึมซับเข้าไป ผลดีมันก็จะรออยู่ข้างหน้า อืม เวรกรรมมีจริงถูกนะคะ มึงจะไปเรียกลุงเรียกเฮียก็เอาแต่มึงชอบมึงแต่เอาแต่มึงถนัด แต่กูนะคะ น้องเฟิร์นก็คือน้องเฟิร์นค่ะ หญิงลีก็คือหญิงลีค่ะนะคะ กูไม่ได้ไปเป็นลุงเป็นเฮียไม่ได้เป็นเครือญาติ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตัวเหี้ยสำหรับพวกมึงนะคะ ก็นะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็เลิกเถอะค่ะนะ เลิกเถอะนะ การด่าคนสาปคนหรือว่าพวกมึงที่มาด่ากูอ่ะ เอาแบบขำๆอ่ะกูชอบนะคะ แต่ถ้าปีนเกลียวเกินไปก็นะคะ ยกให้กับ ครอบครัวมึงไปกันแล้วกันนะ คำพูดสวยหรูฉ่ำมากน้องลีมาดามเจี๊ยบ คนเราอ่ะนะ ต้องรู้แก่นแท้ของเขาก่อน นะ มาดามเจี๊ยบ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ฉันโดนด่าไม่ใช่ว่าโดนด่าครั้งเดียว โดนด่ากับสิ่งที่ไม่ได้ได้ทำนะคะ สิ่งที่ไม่ได้ก่อ สิ่งที่ไม่ได้บังเกิดกับฉัน แต่ฉันโดนหมด นะ มาดามเจี๊ยบฟังไว้ด้วยนะ ต่อไปนี้ฉันจะซัดทุกประเด็น ซัดทุกคำพูด ซัดทุกข้อกล่าวหานะ คนเรานะ ถ้าเป็นคนที่มีมลทิน ถ้าเป็นคนที่ว่าที่เขาด่ากันแบบฉ่ำๆทั่วไปอ่ะ นะ คงไม่ได้มายืนถึงจุดนี้หรอกค่ะ นะ คน เชื่อแน่นอนว่าบาปบุญคุณโทษมันต้องมีแน่นอนนะคะ อะไรที่เราไม่ได้ทำนะคะก็ไม่ได้ทำ มึงจะปามปรับมาปรับปรามกูยังไงกูก็ไม่ได้ทำจ้ะเพราะกูอยู่ในในกูตั้งมั่นอยู่ในสิ่งดีๆนะคะการที่ว่าไปวัดไปวาการที่ว่าอ่ะนะใกล้ชิดกับคนดีๆอาจารย์ดีๆบุคลากรดีๆหรือเพื่อนดีๆนะคะซึมซับเข้าไปแน่นอนค่ะนะคะไม่ใช่โง่ แต่การไม่ไม่ย่อไม่ใคร มาเยียบยำกันแล้วกันนะแรงตายสัตว์ สัตว์ไปตรงไปตรงมาว่ากู ไม่ใช่โง่นะคะไม่ใช่งัวไม่ใช่ควายแต่กากูไม่ย่อไม่ใครมาเยียบกันแล้วกัน จำนะเอออะไรที่กูไม่ได้ทำนะมาด่ากู มาว่ากูนะก็ขอให้ สิ่งเหล่านั้น ข่าวเราไปหาตั๋ว นะคะข่าวเราไปหาตั๋วอะไรเอ่ย นะ แกงพุงปลาอร่อยมากค่ะแกงพุงปลาร้อย แหลกขึ้นว่าทำสองมอแล้วก็นมจีนสั่งมาสองโลตอนนี้เหลืออยู่นิดเดียวเหมือนกับเถวันลงไปไอ้แล่นั่นแหละนะตอนนี้มีเน็ตแล้วแล้วก็ เอามาให้แล่เลยว่า แกงพุงปลา กูนี่คนทำ ร้อย แล้วก็เป็นอาหารที่ว่ากูกินมาแต่เด็กเด็กๆกินมาแต่เด็กว่าเออพ่อพ่อได้กินข้าวได้พ่อได้กิน แพทได้กูก็เห็นแกงพุงปลาเขาแกงมาตลอดแล้วก็กูชอบตลอด โตเป็นสาวมากกูก็ทำแดกมาตลอดแกงพุงปลามึงว่าอะไรไม่ร้อย หาของกูเครื่องแนนค่ะเอากูนี้ไปทำให้มึงแดกแล่ ถ้าแล่ว่าร้อยขนาดไหนอืมกูไม่ได้โม คนดูเยอะแต่มีคนด่าฉ่ำให้มันด่าไปบอกแล้วให้มันด่าไป มันจะด่าไปถึงหัวควยไรใครมันด่าไปนะให้มันด่าไป เราโรตัวเรานะเราโรตัวเราโรพฤติกรรมเราคนรอบข้างเขาโอเคกับเรา ครอบครัวเราที่โยกันทุกวันเนี่ยนะ ก็คือโอเคแหละไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเห่าข้างนู้นไม่ต้องไปฟัง นะถ้าไปฟังปวดหัวเปล่าๆนะตัดไปเสียตรงนั้นเอาเทวาเราทำงานเอาเทวาเรา มีอาชีพของเรา นะ เหมือนตอนนี้ฉัน ไม่สนใจอะไรเน็ตก็เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ทักทายมาต่อใดจะไลค์ต่อใดจะไลค์ต่อใดจะไลค์นะกันนี่แหละไลค์แล่แล้วแล้วก็พูด นะพูดไปเน้นไปเรื่องงานเรื่องการ ที่ต้องฝึกงานในจอบทำงานในได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะ เราต้อง แล้งแต่เรื่องเราพ่อไม่ต้องไปผาดพิงถึงใครนะโยแบบเราดีที่สุดแล้วนะต่อไปนี้นะกูจะไม่ไป คือตลอดเวลากับคือไม่ไปผาดพิงใครอยู่แล้วกันแล้ว นะคะโยเทกู ส่วนตัวพวกคุณแหละแหละ ว่าคุณจะตัดสินว่าเป็นพลือนะส่วนตัวฉันฉันไม่ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครอีกแล้ว นะฉันขอทำงานฉันขอนะอยู่ในเทเทของฉันแต่ฉันโหลดจักไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำหวานไม่เป็นว่าครูไปไม่ว่าจะเป็นคุณบิวหรือคุณโบวี่ที่โยกรุงเทพคนเล่านี้เป็นคนเทว่า support ฉัน นะในหลายๆเรื่องบางคนก็เป็นคนเทว่าเออให้กำลังใจสอนวิธีแนวทางการใช้ ชีวิตการปฏิบัติตัวนะฝนก็จะตกลาวแล้วฟ้าลั่นครึมๆมาแล้ว นะ หัวทองแต่ก็ไม่หัวควยกันแล้วกันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะแต่คอมเมนต์เบลอมานะคะหัวทองหัวทองแต่ก็ไม่หัวควยกันแล้วกันนะคะหัวทองแต่มีมันสมองหัวทองแต่มีความรู้ความสามารถ ก็ไม่ได้หัวควยกันแล้วกันนะคะเข้าใจนะ อืม อยากให้เป็นคนน่ารักเหมือนแรกๆก็นี่แหละเป็นคนน่ารักเหมือนแรกๆก็เป็นเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละค่ะนะคะการติดตามฉันก็ไม่โดมั่งเหรอว่าฉันเป็นคนมันผือนะ ฉันเป็นคนเดียวว่าไม่ก้าวร้าวกับใครไม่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 อะไรกับใครนึกจะพูดได้ฉันก็พูดตรงไปตรงมานึกจะแรงได้ฉันก็แรงตรงไปตรงมาไม่โหลดจะมาเซ่แซงไม่โหลดจะมาแกล้งเผื่ออะไร นะ เข้าใจเด้อ หัวม่วงไหมคะหัวม่วงไม่ไม่หัวม่วงกูพูด นะคะกูให้เกียรติเขานะคะกูพูดชื่อ ขึ้นมาเนี่ย คือคนที่เขา support จริงๆคนที่ว่า เคยช่วยเหลือกูจริงๆเป็นคนที่กูยกให้เป็นคนที่มีบุญคุณสำหรับกูค่ะนะคะกูไม่ได้เอาไปแสะ กูไม่ได้เอาไปกัด นะคะกูไม่ได้เอาไปทาเกลือค่ะนะคะเพราะฉะนั้นกูไม่เป็นคนไม่เอาไปทาเกลือไข่ให้แซบให้ร้อนให้คันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสือก นะคะฟังแล้วก็ไม่ต้องเสือก ไม่ต้องแสดงความเยียกมานะคะไปแสดงตรงอื่นได้แต่หน้า เฟซบุ๊ก กูไม่ต้องแสดงเพราะกูเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วใครดีก็คือดีนะคะดีคือดีค่ะนะคะเลวก็คือตามเลวเลยค่ะ นะ อืม กูไม่ได้ขี้ชออีกอย่างหนึ่งความชอของกูไม่ได้บังเกิดขึ้นในตัวกูอยู่แล้วกูชี้แจงไปหมดแล้วนะถ้ามึงจริงไปขี้ชอกับมึงไปขี้ชอกันตรงเอิญค่ะไปโยกันเถอะตรงเอิญนะคะ นะคะ จำไว้นะไอ้ควาย ไม่ต้องกูไม่ต้อง เรียกกูว่าป้าแล้วค่ะกูน้องเฟิร์นกูยิงลี่นะกูยังไงยังไงกูก็เป็นตัวกูแบบนี้พวกซูที่ข้ามาติดตามก็ติดตามมาแบบนี้นะ จะด่าจะว่าอะไรก็ขอให้เรื่องจริงนะคะ นะคะขอให้เรื่องจริงนะ หัดยอมรับความจริงและปรับปรุงอ่าถ้าเรื่องไม่จริงกูก็ไม่ยอมรับค่ะการปรับปรุงของกูกูปรับปรุงอยู่แล้วมึงไม่ต้องนานค่ะกูปรับปรุงอยู่แล้วสันดานกูไม่ได้เยียนะคะสันดานกูไม่ได้เลวสันดานกูไม่ได้ตอแหลกูตรงไปตรงมาค่ะนะคะพวกมึงอ่ะเทมดากูไปปรับปรุงสมังไม่ต้องใช้เฟซอวตารใช้เฟซจริงมาเลย เล่นแข่งกี่โมงมาดามเจี๊ยบ นะ เล่นแข่งกี่โมงอืมไม่พอโยในช่วงฝึกงานทำงานนะอุตสาโรนะมาดามเจี๊ยบนะอุตสาโร นะว่าเล่นแข่งกี่โมงไม่ต้องเสื้อค่ะนะคะไม่ต้องเสื้อ นะคะคนดีเขาไม่ทำกันค่ะนะคะอาจจะมีมังเวลามีงานซอฟเออญาติพี่น้องได้บันนี้เล่นกันเพื่อความสนุกสนาน นะมันก็มีบางนะคะในบางเทศกาลในบางครั้งบางครานะมาดามเจี๊ยบเพอนะ อีซวยว่าพูดไปเรื่อยแม่หูวันนี้ได้สนุกสนาน สนุกสนานหมดตัว บ้านกูเขาไม่ได้เล่นเป็น ถึงขนาดนั้นค่ะมดตัวอะไร นะคะกูไม่เคยมดตัวค่ะนะ ขอเพลงพี่ไข่นุ้ยหน่อยน้องเวดี้บอกว่า ขอเพลงรักพี่ไข่นุ้ยหน่อย มาดามเจี๊ยบน่ารักตลอดน้องดีอืมให้โรยกันนะคะมาดามเจี๊ยบจะพูดจะจาอะไรต่อไปนี่อย่าให้โรยกันฉันจะฝาดเลยฉันจะฝาดเป็นไล่คนนะในเมื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ทำเราสมควรปกป้องตัวเองไหมมาดามเจี๊ยบก็ก็ก็ ไล่ขังไล่ฆ่าที่ฉันเห็นโพสต์เพื่อปกป้องตัวเองในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมาดามเจี๊ยบฉันให้เกียรติเธอในฐานะที่เธอก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคุ้มครองตัวเธออยู่ มีเจ้าพ่อเจ้า อะไรของเธอนะฉันก็ให้เกียรติในความเคารพแต่อะไรก็แล้วแต่นะถ้าไม่ใช่รักความจริงอย่ามาเม้นโดยเด็ดขาดเพราะว่าเราไม่รู้ถึงแก่นแท้เขาถ้าพูดไปฮอก ถ้าพูดไปเป็นโกหกบาปมายบาปค่ะในหลักในหลักในหลักธรรมมันก็คือบาปอยู่แล้วไปเสียวใส่ความเขาคือบาปนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแรง นะคะเพราะว่ากูซ้อนตัวกูเองค่ะนะคะทุกวันนี้กูซ้อนตัวกูเองกูไม่ได้ไปซ้อนใครกูไม่มีกูไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ที่หนังต้องไปซ้อนใคร นะคะจันจิรา ควายอีจันจิรามึงแล่มังวันนี้วันฮารีรายอเขาหยุดค่ะ นะคะสัตว์ก็คือ นะคะสถานที่ราชการวันนี้หยุดค่ะนะคะเข้าใจคำว่าหยุดด้วยค่ะนะคะอย่าพิมพ์โง่ๆแบบบ้าๆมานะคะมึงดูวันเวลาด้วย ว่าเทศกาลของนะคะวันขึ้นปีใหม่ของชาวมุสลิมเนี่ยนะดูให้เขาด้วย ไม่มาเจอละรอตลอดนี่ก็รอเหมือนกันเดี๋ยวจะเจอ ฉันขึ้นไปแล้วค่ะนะคะขึ้นไปรอเธอรอให้เธอทักเธอโทรหาเธอไม่ว่างฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะมาดามเจี๊ยบ เธอคือตัวแม่เธอคือตัวมัมนะคะไม่ต้องไปอะไรมากมายค่ะนะ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องกูไม่ต้องมาเรียกกูอีมิดค่ะเรียกตัวมึงนั่นแหละอีมิดค่ะนะคะใครเสี่ยมใครสอนใคร ใครแถลงความเหี้ยให้มึงฟังก็คือตัวนั้นเลยค่ะอีมิดกูไม่มีอีมิดแน่นอนค่ะสันดานกูนะคะโคตรสักราชโคตรเน่ากูไม่มีอีมิดแน่นอนค่ะไม่ต้องมาเรียกกูอีมิดค่ะนะคะ นะคะอย่าให้กูแคปอย่าให้กูนั้นไปเลยนะคะ อย่าให้กูต้องเอา กฎหมายเข้ามานั่นเลยค่ะนะคะ อืมนะคะเอาตัวเองก่อนนะคะเอาตัวเองก่อนกูก็เอาตัวเองค่ะนะคะกูเอาพระที่กูมีในตัวเองค่ะออกมาใช้นะคะไม่ต้องเสือก นะ สงกรานต์นี้อยากเห็นแม่โดนรุมสาดน้ำมากค่ะฮัลโหล สงกรานต์ก็คือใครเล่นก็เล่นแล้วแต่ฉันนั้นโยบานค่ะทำงานค่ะต้องโยเว้นนะคะต้องโยเว้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สนุกสนานกันกับพวกเธอจ้า นะคะตัวที่เรียกกูอีมิดมึงกับกรุณาค่ะนะคะไปทำเฟซของมึงให้เป็นเฟซจริงก่อนนะคะมึงอย่าอวตารมานะคะถ้าอวตารมาแบบบ้าๆไปที่อื่นจ้ะนะคะไปที่อื่น จะโทรได้ไงอ่ะน้องดีบล็อกแชทไม่ได้บล็อกค่ะมาดามเจี๊ยบไม่ได้บล็อกค่ะนะคะไม่ได้บล็อกนะคะ นะคะมาดามเจี๊ยบเธอคือตัวมัมตัวแม่ของฉันฉันจะไปบล็อกเธอเพื่อนะคะไม่ได้บล็อกจ้ะนะสตอทางใต้ อร่อยอย่าอย่าสตอนะคะอย่าขึ้นชื่อสตอมา แล้วก็ เวรไหนครับอืมเวรไหนครับ อันนี้ก็ไม่ทราบสิครับว่าเวรไหน แต่เวรมีอยู่แล้วค่ะนะคะเวรมีอยู่แล้ว นะคะ จะโทรได้ไงคะน้องดีบล็อกแชทรอค่ะ ทนายแต่นพร้อมอืมรอค่ะรอค่ะอืมก็แล้วแต่นะคะรอไปค่ะนะคะ หยุดแก่กี่โมง หยุดทุกหนึ่งนาทีจ้ะ สวยวันสวยคืนเลยนะ ลำตั้ม แลมตั้ม แม่ทำงานโรงพยาบาลอะไร ขายอีเวน ช่างเรียกกูว่าอีเวนมึงอะอีกรรมค่ะนะคะมึงอะอีจันไรค่ะ นะคะมึงอะขายเปรตค่ะนะคะอืมนะคะฉาดเยียเออ เม้นปกป้องคือเสือกค่ะ พยาบาลสาวท่านหนึ่งสมศักดิ์สิริสุขบอกว่าอืม ฝึกงานอะไรหัวแดงแล้วอ๋อ นะคะ กูก็หัวแดงมันเป็นเทรนนะคะมันเป็นเทรนของนะคะมันเป็นเทรนของตัวกู ทำไมเหรอคะ นะหัวแดงก็ดีกว่าหัวดำที่เสือกเรื่องเพื่อนนะคะเสือกเรื่องชาวบ้านนะคะหัวแดงยังมีมันสมองแต่หัวดำที่ไม่มีมันสมองพักก่อนจ้ะนะคะ ไปแยกแยะก่อนจ้ะนะ ฝึกงานทิปหรือเปล่า ของกูไม่มีทิปค่ะ นะคะ กูไม่ไม่ฝึกงานทิปแน่นอนค่ะ หัวแดงหรือโกลเด้นอืมนะคะ ก็โกลเด้นนะคะ อ่านะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ในรอบสองทุ่มอ๋อรอบหนึ่งทุ่มนะคะ เดี๋ยวหนึ่งทุ่มมาเจอกันสำหรับวันนี้ฝนกำลังตกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอให้นะคะ อิสลามที่เดินทางไปไหน ไม่ว่าจะเดินทางไปหาเครือญาติ ไม่ว่าจะเดินทางไปนะคะ ซื้อของไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอให้นะคะอัลเลาะห์คุ้มครอง แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในการเดินไปหาญาติพี่น้องในการเดินทางไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษนะคะ จากใจของน้องเฟิร์นนะคะ ก็ขอให้ปังๆค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับไทยพุทธก็สำหรับใครที่และคิดถึงตลอดไปนะคะ จุ๊บจุ๊บรักค่ะ แล้วก็ใครอยากจะนะคะ อยากจะดูดวง อยากจะทำคลิปอวยพรทักมาค่ะ ขอคนจริงนะคะ ไม่ใช่อวตารค่ะ ย้ำว่าขอคนจริง ไม่ใช่อวตาร ไม่ต้องเสือกมาแกล้งนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย รักเด้อ